แบบฝึกหัดต่อไปจากห้องเรียนคิดดีมี EQ ค่ะ บางครั้ง บางทีเราก็อาจจะรู้สึกอยากจะตำหนิคนแรงๆ บางครั้งเราก็อาจจะอยากแบบแหมเมาส์มอยคนลับหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะ คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์จะต้องเรียนรู้ที่จะไม่ทำเรื่องแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด่าหรือว่านินทา ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแหมคันปากมาก ฝึกแบบนี้เลยนะคะ ฝึกยั้งใจค่ะ ฝึกยั้งใจ ฝึกชะลอ ก็แปลว่าไม่แสดงออก สมมติว่ารู้ว่าคิด รู้ว่ากำลังคิด คิดละ ฝึกที่จะไม่ทำเม้มปากนะคะ หายใจเข้าออกสบายๆ หรืออาจจะฝึกนับ ไม่พูดนะคะ แล้วก็นับในใจแทน ครูอ้อจะใช้สวดมนต์แทนค่ะ นะคะ แล้วก็หันหลังไปเลย แล้วก็ฝึกที่จะไม่บ่น ฝึกที่จะไม่ด่า ฝึกที่จะไม่นินทาใครก็ถือว่าเป็นการฝึกค่ะนะคะ แม้ว่าจะทำไม่ได้ 100% ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยคิดที่จะทำก็ถือว่าดีแล้ว และถ้าทำได้และทำได้ดีไปเรื่อยๆ เราก็ให้คะแนนตัวเองไปเรื่อยๆ ให้กำลังใจตัวเอง ชมตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ เอาละค่ะ นี่คือแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ จะด่าใคร จะนินทาใคร ให้ยั้งใจไว้ค่ะ